อ้าวตระกูลเวนมีใครบ้างสตีฟเวน
ไอ้สตีฟเวน
ปังคุงเวน
จุนจ้านเวน
แล้วก็มีปังคุงด้วย
ปังทุงเวน
ใช่
ไอ้นั้นมันเด็กเวนอยู่แล้ว
มึงสิเวน
มึงแหละเวน
มึงสิเวน
หนูบอกบางทุงรู้ลุงเป็นไรเนี่ย
ว่าจะได้มีขับอาจจะได้มีขับเพิ่มเข้ามาเล่นครับ
เอาสภาไป
สุดท้ายห้าก็เหมือนเดิม
ไปรอข้างบนเราให้เขาประชุมกันข้างชั้น2ใช้ได้นะครับผมชั้น2ใช้ได้นะเชิญเลยครับ
ครับผมสภาครับสภาเชิญออกไปข้างนอกเลยครับไม่มีใครธุระอะไร
พี่ริชาร์ดปะ
ฝากด้วยริชาร์ดให้ริชาร์ดดูตรงนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
ต้องเดินเท่ๆกลับเข้าไป งงมาก
มีผ้าเช็ดโต๊ะอยู่บนหัว
อาจูหน่วยทลายแก๊งจริง
ในหรือเปล่า ขโมยกางเกงในใครมาหรือเปล่า
อีแพทถอดรองเท้าหน่อยดิ
คืออะไรฝากตัว
หน้ากากเลย ว่าไงดำ
อยู่สภาหรือเปล่าครับ
อยู่
มันจะไปเอาคนขึ้น39แล้วก็จะเอาเหรียญ killer coin ไปแลก speed loader ด้วย
โอเคได้เลย
แจ้งไว้ก่อน
โอเค speed loader เกนจิ
ชอบมากเลยการต่อยอัดกำแพงเนี่ย
มีนายกอยู่ไหมมีนายกอยู่ไหม
เหลือนายกมีครับพี่เกนจิ
ไอเกนจิอยู่ไหนเกนจิอยู่ไหน
ได้มา400แล้ว
เกนจิเดี๋ยว นี่เกนจิตรงนี้เป็นที่นั่ง ตรงนี้เป็นที่นั่งนายกแลกของมา ไอเกลรอแป๊บนึงเกล นี่เดี๋ยวนี่ที่นั่งมึงแล้วก็เดี๋ยวป้ายแปะตรงนี้ ป้ายแปะบนหัวมึงเลยอะป้ายแปะบนหัวมึงเลยนี่ที่นั่งพวกมึง
โอเคครับ
โอเคนั่งรอเลยเดี๋ยวโอเวอร์มา
ตอนนี้มีกี่ครับที่มีอยู่สาม
เดี๋ยวจะหาไฟรถคืออะไรคุณดู มิเกลมัว
ด้วยนะ
เด็กสาวที่หน้าเหมือนลิงที่สุดในวอลซิตี้
เด็กสาวที่น่ารักที่สุด
เป็นไงบ้างหลาน เป็นไงบ้าง
หนูเต้นได้แล้วดู
เต้นอะไรวะ
หนูไปซ้อมเต้นมาเป็นพี่วอสไง
เย็ด เอาเรื่องว่ะ
แต่ว่ารอโชว์ก่อน
ได้เลยเดี๋ยวลุงจะรอ
28ลุงซื้อบัตรไว้เลย10 ใบ
ทำไมกูคนเดียวทำไมต้อง10 ใบนะ
เบื่อสาวลุงด้วยไง10 คน
ปากดีนะไอเด็กเวน
เดี๋ยวคนลืมเลย
เบื่อลุงจะพามา
ปากดีนะไอเด็กเวร
ดูหนูนะ
นายเข้ามา
แบบว่าหมาย
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ที่สภาไป
ได้เดี๋ยวลุงจะเอาไปแจก ไอทิมไอหัวหมีเมื่อวานแล้วก็เอาใครอีกอ่ะ คนที่มึงคุยทั้งหมด
หนูไม่ได้ชวนกับพี่ทีมแล้วนะ
นั่นแหละเดี๋ยวลุงจะไปชวนให้หมดเลยเอาดิ
รวมญาติเหรอ
เออรวมญาติเลย
ชวนมาเลยนะชวนมาให้หมด
โอเคได้เลย
เขาไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ได้เลย
ไม่อยากให้เขามาหรือเปล่าอยากให้มานะหนูชอบ
ทำไมประตูไม่เปิดครับนะ
ประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่
มีน้ำลุงดำ
อ๋อสวัสดีครับ
เอานี่ทำเรื่องขึ้นแก๊ง
เอานี่ก่อนเอาให้มันออกแก๊งเก่าก่อนอ่ะจัดการไป
ใช่เนี่ย
จะออกแก๊งเก่าครับ
แก๊งเก่าแก๊งอะไรอ่ะ
แก๊งกาเซียครับ
อยู่โอเวอร์เหรอ
ผมเข้าไปไม่ได้ครับนะ
เข้าไปไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
ก็หยุด
ไม่เปิด
มันมีคนยืนขวางประตูอยู่
มีคนยืนขวาง
อย่าไปยืนขวางแล้วภาพคนอื่นตามันไม่ตรง
มีสภาคน
เปิดไหม
เออเนี่ยยืนขวาง
ครับ
ไอ้ลีลอย
คนได้ยืนขวางอยู่
ออก
ไอ้ลอย
เฮ้ยฮัลโหล
ถอดรองเท้าไปได้ทางเอา
นี่เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
มันชอบมีคนมาใช้ไอ้ลอยทำอะไรแปลกๆเนี่ย แล้วก็นี่ไอ้ตรงนี้เป็นที่นั่งของไอ้นี่นะ ดามแรกของตรงนี้เลยอ้าวนะมันไปไหนแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ผมอยู่ ไม่เห็นผมหรอ
อ๋อไม่เห็นตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เคนจิเดี๋ยวเขามาแลกของด้วย
วันนี้เราจะมาเคาะกันทีละข้อนะครับแล้วก็หลังจากที่เราคุยกัน
ผมเริ่มจากวันแรกใช่ไหมครับ
นะครับ
โอเคครับ
ไอเด็กเวน
ดูนี่เวน
ไม่โทนี่เวนต่างหาก
ใช่สตอเวน
แล้วก็มีใครอีก อ้าวตระกูลเวนมีใครบ้างสตีฟเวน
ใช่สตีฟเวน
ปังคุงเวน
จุนจ้านเวน
แล้วก็มีปังคุงด้วย
ปังคุงเวน
ใช่
ไอ้นั่นมันเด็กเวนอยู่แล้ว
มึงสิเวน
มึงแหละเวน
มึงสิเวน
หนูบอกบ้านทุงรู้ลุงเป็นไรเนี่ย
ไม่ก็มึงเวนเหมือนกันไงก็มึงเป็นลูกโทนี่ใช่ปะล่ะ
แต่หนูนามสกุลมัว
ก็นั่นแหละก็มึงก็คือมัวเวน
มัวเวน
ถูก
แต่มันแบบมันจะยาวเกินไป
ไม่ยาว มัวเวน
พี่เกลมัวเวน
ถูก
จะตุ้มหมูแปลก
ลุงว่าไม่แปลกหรอกมึงคิดมากมึงกำลังคิดมากไอ้หลาน
น้
แล้ววันนี้ทำอะไรต่อเดี๋ยวลุงจะไปพักเร็วนะวันนี้ลุงเจ็บคอแล้วก็เวียนหัว
แล้วหนูจะดูดใครแล้วหนูจะดูดนายยังไม่มีลุงอ่ะ
เลขอะไร เลขอะไร
หนูได้2 หนูเจนน้
อยู่ให้ได้
ดูได้นะ
โอเค ดีเลี้ยงง่ายโอเค เลี้ยงง่ายจริง
เดี๋ยวหนูจะไปตัดไม้หนีทำทาน
โอเคไอ้หลาน ตั้งใจทำงานนะหลานรักไปทำงานเถอะ
เดน้ำจุนยุง
โอเค
น้ำ แล้วลุงจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวลุงจะรอเขาประชุมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวลุงจะไปพักแล้ววันนี้ลุงเจ็บคอแล้วหรือเหมือนจะมีไข้ ไข้ที่ชน ไม่ใช่ลุงไปพักนี่แหละ โอเคหลานรัก อ่ะมา ร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หนูดีใจหนูไม่ได้ร้อง
โอเคไปได้แล้วหลานสู้ๆ
บ๊ายบายน้ำจุนดู
โอเคหลานรัก
มิเกลสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสำลี
ครับเพิ่งมาครับสวัสดี
เชิญครับเชิญครับ เชิญเลยครับสำลี เอ้าเฮ้ยเอรีลอยดำแรกยัง
เขาเอาคนเข้าคนออก
สงสัยต้องช่วยเหลือยังไง แจ้ง
แลกของตัวไหนเลย
นี่จุดแรกครับจุดแรกเป็นที่นั่งนายก
5 เหรียญเอาเซต3เฮ้ยเดี๋ยว ขอดู
พูดถึงช่วยเหลือ
Everything you know is in your mind.